ธรรมะพระอริยสงฆ์ มนุษย์สมบัติ
เราเกิดมาได้อัตภาพอันดี สมบูรณ์บริบูรณ์ พวกเราได้สมบัติมาดีแล้ว ควรใช้มันเสีย ใช้ไปในทางดี ทางดีคือการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา ใช้มันเสียเมื่อมันยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ อย่าไปนอนใจ เมื่อวันคืนล่วงไปล่วงไป พระพุทธเจ้าว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป มิใช่จะล่วงไปแต่วันคืนเดือนปี ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ล่วงไปล่วงไป ทุกขณะลมหายใจเข้าออก ไม่ควรนอนใจ ได้มาดีแล้ว อัตภาพอันนี้ ไม่เป็นผู้หนวกบอดใบ้บ้าเสียจริต สมบัติอันนี้คือมนุษย์สมบัติ มนุษย์เราเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไร คนเรอ พระพุทธเจ้าว่า สิ่งอันประเสริฐก็ได้แก่คนบาปและบุญก็เรียก เราต้องเป็นผู้มีหิริ โอตตัปปะหิริ ความอายต่อความชั่วโอตตัปปะ ความสะดุ้งต่อผลของมัน ความชั่วมันจะให้ผลเราในคราวหลัง เมื่อเราเป็นมนุษย์ เราไม่ควรนอนใจ อย่าให้การกินเราให้เรากินการให้เร่งทำคุณงามความดี
หลวงปู่ขาว อนาลโย